ในแมป เอ่อ Bangkok Diner หรือเปล่าใช่ไหม
อ่า
ดินเนอร์
ดินเนอร์เหรอ เมย แล้วพวกเนื้อที่เขาใส่ไว้ยังอยู่ไหม
ถึงเวลากินอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนร้าน
ได้ มันไม่หาย
ไม่หายใช่ไหมโอเค
นี้
เดี๋ยวเขาเอาไก่คาราโอเกะไว้
ใช่
อร่อยจุง
เออ หมูที่ปิ้งไว้หายไปหมดเลย ตอนแรกที่ นี่
วันนี้ก็หยิบของมาไม่เปลี่ยนเลยนะ
อันจานเต็มไปด้วยอาหาร ที่ชอบที่ที่
ของมาแล้ว
อะไรเนี่ยทำไมของหมดแบบนี้อ่ะ
ก็กิน
ของหมดเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงไม่มีใครมาปิ้ง
อ้าว เห็นไม่ค่อยดีนะ เกิดอะไรขึ้น ช็อปสปิด มันปิ้งยังไงเนี่ย
ทุกคนอยากดูไหมว่าถ้าเราเนี่ยเอา เส้นนี้นะคะไป
พี่อยากรู้อะ
ปิ้ง บนนั้น เฮ้ยเราเอาเส้นไปปิ้งนะคะได้
ต้องใช้ Apple Pencil ปิ้งง่ายมากเลย
หรอ ขออ้าง ยำยำ
กว่าจะปิ้งได้
อร่อยเว้ยอันนี้จะไหม้แล้วทำไมไม่มีใครมาหยิบเลย เว้ยมีคนหยิบไปละ ตอนนี้อาจารย์เต็มโต๊ะเลยอ่ะเราเก็บจานได้ไหม
อร่อยมากเลย
ทุกคนดูกินอย่างมีความสุข
อะไรเนี่ย เหมยอิงกินเนื้อวัวอยู่ไหม ฮัลโหล หายไปซะแล้ว ได้ยินไหมเนี่ย
อร่อยจุง
เดี๋ยวไปหยิบของมาเพิ่ม
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ
เหมยได้ยิน
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย นั่น เน็ตมันแย่ไง
ขโมยอาหารจาก
เน็ตมันแย่จังเลย
ใครปิ้งอะไรไว้โดนแย่งหมดนะจ๊ะ
อะไรเนี่ย อยากกินเนื้อวัวเหรอเหมย
ใช่
เขาเอาเนื้อวัวมาให้แล้วเต็มเลย กินไหม
อยู่ไหนอะไม่เห็น
กำลังจะเดินขึ้นมาเนี่ย นี่เนื้อวัว
ว้าวแต่ว่าเหมือนดีพ่อนมากกว่านะ
แล้วอันเนี้ย
อ่าเนี่ยใช่
วางยังไงเนี่ย
เหมือนอดกิน
อ้าวางไม่ได้ต้องรอ ต้องรอเคลียร์จานก่อน แล้วจะเอาจานไปเก็บยังไง หรือพนักงานจะมาเก็บให้
อยากกินหมด
ไม่เห็นพนักงานมาเก็บ
พนักงานมีสิทธิ์ แต่ว่าเราต้องเอาลุกออกจากโต๊ะก่อนพนักงานถึงจะเก็บ
หรือเปล่า เสร็จแล้วกินหมดนี่แล้วลองลุกออกไปพร้อมกันดิ
ถ้าใครกินเรื่อยๆหรือจะกินให้หมด
หนูก็เริ่มหิว หนูก็เริ่มแบบอิ่มแล้วนะ
ทำไมกินข้าวกันน้อยจัง
นี่อยากกินไอศครีมเหรอ
งั้นหนูไปตักไอติมก่อน
เดี๋ยวกินช่วยกันก่อนสิ
คือวางไม่ได้โอ๊ย ผมพวกเป็นเรา
ทำไมอิ่มกันง่ายจังเลย
เลยเดียว
คุณเฉินไปตักไอติมแล้วอ่ะ หรือเปล่า
งั้นไปตักคนละถ้วยกัน
ฉันไม่ได้สั่งไปฉันแบบไปแย่งโต๊ะคนอื่นเขากิน
ฮะ อะไรนะ
เขากินอยู่แล้วฉันก็ไปนั่งแล้วก็แย่งเขากิน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปตักไอติมมาให้นะคะฟู่เดี๋ยวผมบอกรส
เดี๋ยวคุณเฉินงานดี ไม่รู้ไปตักมาทำไมนี่ไอศครีม่
รอสักครู่นะคะฟู ไหนดูซิ มีรสเอ่อ มีรส
กิน
วิ่งไข่ไข่
ช่วยกันกินหน่อยสิจะอิ่มแล้ว
คุณน่าจะชอบรสเอ่อบับเบิ้ลกัมนะ
โอ้ยใครมาก่อน
อะไรเนี่ย
ใครมา
ใครเนี่ย
ทุกคน
ใครมา เมื่อย้ายโต๊ะไหม
ทุกคนมีไอติมรสช็อกโกแลต
ไม่เอ้ยเขาลุกไปแล้วเขาลุกไปแล้ว
แล้วก็ งั้นเดี๋ยวหนูตัก candy ไปให้พี่นะ
จีน่ามาช่วยกันกินสิ
มีคนไม่ยอมเติมน้ำซุปเมื่อกี้ซุปเข้า
อุ้ยน้ำซุป เดี๋ยว น้ำซุปอยู่ไหน
เติมแล้วเติมแล้วมีตั้งสองอันไม่ต้องไปเอา เอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย อุ้ยกินด้วย
เนื้อวัวเหรอ
ไม่ใช่
ไอติม
ยังไม่รู้ยัง อยากกินไก่ทอดด้วย
พี่ใหม่อิงจะเอาสตรอเบอรี่หรือว่า candy คะ
เออเอา ของดิ
โอเคค่ะ พี่จะตักเองเหรอ
เดี๋ยวว่าตักเอง
หนูตักไปให้พี่ แต่หนูตักไปให้พี่ เพราะหนูตักไปแล้ว
ดูดิฉันนั่งกินโค้งไม่หยุดเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เปิดน้ำแก้วให้แล้วมีแก้ว หมดแล้วไม่ได้ โอ้ยลืม
เอามาแล้วค่ะฟู
โอ้ไม่
ของสองคนใช่ไหมคะฟู
อุ้ย หมูไหม้หมดแล้วเนี่ย หมดกระทะแล้ว งำอร่อย
ทำไมน้ำไม่หมดแก้วเนี่ย
น่าสิ
อ้าวต่อจะหมด
กินครบด้วยสิ
กูจะหาว่างอ่ะ ออกจากตัวแล้วให้พนักงานมาเก็บก่อนดีกว่าไหม รีบกินให้หมดอ่ะไม่เอาของ
พนักงาน ที่นี่ไม่มีพนักงานเดเมย
มี
มี
ไหน
เห็นไหมไอ้ไอ้เสื้อดำอ่ะ เสื้อดำหมวกดำอ่ะ
นี่พนักงานเหรอ
อือหือ
กินให้เสร็จก่อนเหมย
ก็แหละถึงบอกอ่ะรีบกิน
เราต้องกินอาหารให้หมดไม่งั้นเขาไม่มาเก็บนะ
อ้าว หนูกินเอง
ไม่ถ้ากินไม่หมดเขาก็เก็บเลย ถ้าเราลุกออกแล้ว
ไม่นะ โต๊ะข้างๆเราเขาออกไปตั้งนานแล้วเขาก็
อยู่
หนูกินเองอ่ะ แบบนี้ก็ตักให้คนอื่นไม่ได้
ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่ไง ไอติมมันตักให้ตัวเองไม่รู้เหรอ
ไอติมไม่ได้ตักให้ตัวเองมันวางได้
อ้าวตักให้พี่ได้นั่นอ่ะ อ้าว
มันวางได้ไอติมอ่ะ
จะตักให้พี่แล้ว นั่นอ่ะ
กิน
กดเข้าไปที่ไอติม
ยำยำยำ
พี่ต้องถอดตะเกียบก่อนนะทุกคน
ทำไมกดไม่ได้อ่ะ
ยำยำยำ
อยากกินไอติมแต่กดไม่ได้มันน่าจะได้แค่ตัวเอง กินก่อนถึงมันยังไม่หมดเลย โอ้ยกดยาก
ยำยำยำ ช่วยกัน
แล้วหนูไปเอาไอติมมาให้พี่เหมยนะ
เมยอิงยังเหลือเนื้อวากิวอยู่เลยรีบกินเร็ว
แต่หนูไปเอาไอติมมาให้พี่เหมย
ไม่เห็นมีเลยเหลือแต่สีอันเนี้ยกดไม่ได้ไม่ใช่